จ้า
แซ่บบ่แม่หน่อยแซ่บบ่ สวัสดีครับ
เผาไข่จ้า
บ่ได้มาถ่ายน้ำหมูจ่อยนอนหลับ
ห่อนบ่
สิไปนวด2 ชั่วโมงเขาก็บ่นวดให้เขาสิปิดร้านเขาว่านวดได้ชั่วโมงเดียวนะ
ครบคอร์สบ่ล่ะจ้า กำลังสิมีแฮงกำลังสิมีแฮง
อ๋อเสียงนอนแม่หนาคือใสดีเถอะวะ
บ่มีแนวยิงพวกเลย
ถ้าขี้มหยังหนาใหญ่ๆจังไรมันกันหนาขาวให้เตี่ย
อยากรู้ว่า กี่ว่าองค์หญิง
เออ
วาสนาวะ ถ้าวาสนาตัว
ท้าหนาขาว
เออถ้าขี้งัววาสนาตัว มะเดี่ยวเคยท่าละตัวแล้วพ่อหนาใสตัวเนี่ย
เออตัว กลับไปนี่สิพาไปท่าดอกที่บ้านของยิง
เออ
กูมักว่า เขาครับ กินเขาอยู่หลังลานครับพี่น้องครับนี่ครับลาน หลังเวทีทำการแสดง ลาดกระบังครับลานเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดดอก ได้หมองนั่งพอดีทั้งนอก นี่ก็พร้อมแล้วครับ บักว่าเพิ่นบ่เนี่ย ตามจังมีพอดีไหมครับพี่น้องโอ้มีต้มไก่
มีมาไล่อยู่ไหนสิเฮ็ดบ่
ต้มไก่
มีมาไล่อยู่ไหน
ก้อยขม ซุปหน่อไม้
บ่ทัน
เอาอยากเพิ่นผมหลายแม่
ใส่หมู ไข่ดาว
แซ่บบ่
แซ่บอีหลีเพิ่นเฮ็ดแซ่บร้านน้อยๆเฮ็ดแซ่บ รู้หน้าไม่รู้ใจตั้งชื่อให้เลยร้านนี้
เนาะ
แม่น เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแซ่บ ก็เลยไปกินของหวานกับบอสโจอยู่นั่นเดียวว่ากัน
เป็นการเฮ็ดขายอาหารปลาสิแม่ผมว่า
เนาะ บักโกกโลกไก่ไม่ได้กินฝีมือผู้จัดการ
เมื่อใดว่างมันมีหมู่ว่างอยู่ดิ
ก็ว่างนี่หลังวันที่หนึ่งนี่แหล้ว
อาทิตย์หนึ่งแล้ววนวันไหนอยู่มาตั้งแต่แก
ไปวนหาก็แม่นแล้วไปหาราคา500,000บ่มี
หาราคา4-5 แสนมันจะมีที่
ผู้ใดไปเบิ่งแต่บักในกลางกรุงเทพ
สิได้เขาจะให้แต่ห้องน้ำตัวเนาะ5 แสน
เสียนนท์เสียนนท์ หามึงหมองพักตัว
เสียดายเงินค่าเช่า ก็เลยไปหาเบิ่ง
มากรุงเทพรู้ไหม
ต้องงวดเดือนละ หมื่นนี่ก็ได้อยู่ดิ
เออไปเบิ่งสุปตามันแต่งตัวไป
ไปไป
มันเปลี่ยน
แข่งกันตั้งว่ามันจริง
มาถามขอเดียว
เออ เล่นแต่โทรศัพท์ แล้วก็
อะไรอ่ะมาเถอะ
หัวหลอกหมู่
เอา หัวกับบ่ได้
เออ
หัวอีก
หัวมาลงเลย เสียงหัวสองคนนี่มือดิหัวใจกัน
มันหัวแม่มันก็เลยหัว
แต่อยากหัวแม่
หัวเสียงหัว
อยากหัวเสียงหัวไอ้
ไปพายเบิ่งสุปตาครับพี่น้องครับ มีผมอยู่ครับ ใกล้หอดเพียงแล้วดิ ท่านซูเปอร์สตาร์
ยีเพียง
ยังตัวไป
เรียบร้อย เรียบร้อยอยู่ประมาณ 80% ค่ะ นั่นยาที่ต้องไฟกู้หรอ โอ้ปวดเหี่ยว ไปเตรียมตัวตัว
เตรียมตัวตัวเอาไม้มาแล้ว
ฮะ
เอาไม้มาแล้ว
ตั้งหนามาแต่พุ่นนี่
เออเติมเอา พร้อมรับใส่พี่น้องแล้วครับช่วงนี้ครับ
ไปเจอกันที่หน้างาน
แม่นค่ะหรือว่าเข้าไปใน ช่องในที่กลุ่มปิดไก่
ร้านกับเขาก็จะไปเฮ็ดแซ่บแซ่บเดียวก็อยากไหม
แน่นอนไปม่วนไปซื้อน้ำกันครับ FC สาวน้อยเพชรแพงครับ
เอาแอมหนึ่งกับแม่นเฮามันเด้
เดี๋ยวหกเพลงเจ็ดเพลง
ฮะ มึงในกลุ่มเด้อมีน้องไม้เตดาวปะพอปอมแอมมาดิ ปอมแปมมาดิ
บ้านปอมแปมนี่ขึ้นอยู่นี่
นี่ออมแอม
น้องครับฝากพี่น้องครับนี่ครับเดี๋ยวสิไปเช็ค คิวศิลปินแล้วครับพี่น้องครับ เวลาเบิดเวลาพอกันไหมครับคลิปหน้าคลิป นี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม